สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่มันคืออะไรทุกคนคงจะงง ใช่ไหมครับมันก็คือไขควงแฉกมีสกรูแล้วก็มีแม่เหล็กเอามาทำอะไรครับจะมาบอกเคล็ดลับให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ลุงป้าน้าอา ที่มีไขควงนะครับที่ซื้อมาในราคาถูกๆแต่ว่าเวลาเราจะใช้งานนะครับเวลาเราจะใช้งานเนี่ยอย่างนี้เนี่ย นะครับปรากฏว่ามันเป็นยังไงครับ มันขอแต่จะหลุดเห็นไหมครับนี่ นะครับ มันขอแต่จะหลุด นะฮะ มันไม่ดูดนะครับมันไม่ดูดซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจะหมดไปถ้าเทียบกับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีราคา สูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับตัวนี้ก็มีราคาก็ต่ำมาหน่อยนึงเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้เป็นหัวแม่เหล็กแต่นี้เป็น แต่อันนี้คืออะไรครับเป็นหัวแม่เหล็กดูนะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือมันดูดนะครับ ดูดนะครับอ้าวแล้ว มันดูดแล้วมันดียังไงก็ดีสิครับเพราะว่าเวลาเราจะ ใช้งานเนี่ยนะครับเวลาเราจะขันอะไรเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้มันก็จะไม่หลุดได้ง่ายๆ ใช่ไหมครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการนะครับเอาแม่เหล็กมาทำไม <coughs> แน่นอนนะครับมันมีอยู่2วิธีวิธีแรกเลยก็คือเอาตัวนี้นะครับแช่ไว้งี้เลยเวลาเราไม่ได้ใช้นานๆปุ๊บเราทิ้งแบบนี้ไว้นะครับพอเราทิ้งแบบนี้ไว้ปุ๊บทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหัวแม่เหล็กเอง นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาไขควงนี้นะครับมาถู เนี่ยเอาปลาตรงนี้นะครับนี่ปลาตรงนี้นะครับมาถู กับแม่เหล็กนะครับนี่ ถูไปถูมาถูมาถูไป นะแบบนี้นะครับนี่ พอถูได้ที่เสร็จลองดูนะครับ เห็นไหมครับดูดขึ้นมาแล้ว นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับแต่นี้ นะฮะถ้าหากว่าเรา ถูไว้นาน นะครับเอาไปเนี่ยถูไว้นานๆนะครับนี่ แต่เดิมตอนแรกมันไม่ติดใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เมื่อเราถูไปนานๆปั๊บนะครับ มันก็จะทำให้หัวไขควงเราเนี่ยกลายเป็นแม่เหล็กโดยอัตโนมัติเลย ดูนะครับ นี่นะครับ นะ ดูดมาแล้วนะครับนี่ นะครับดูดมาแล้วแต่นี้ผมถูน้อยนะครับผมถูน้อยมันก็เลยดูดไม่ค่อยขึ้นนะครับ นะมันก็เลยดูดไม่ค่อยขึ้นลองดูใหม่อีกนะครั้ง ก็ถูอย่างนี้นะครับเนี่ยถูอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับไม่อยากให้ดูนานนะครับเดี๋ยวจะดูโอ้มีเท่านี้เองนะแล้วก็ปิดไปแต่นี้จะบอกเคล็ดลับให้นะครับว่าเวลาเราถู นะครับเราต้องถูนานๆหน่อยนะครับสมมติว่าได้ละ นะครับ เห็นไหมครับมันก็ดูดขึ้นมาเห็นไหมครับดูดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลายเป็นสกรูหัวแม่เหล็กนะครับดูอันนี้บ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็ดูดขึ้นมาละ นะฮะเท่านี้เองบางทีมันกลเม็ดเคล็ดลับมันนิดๆหน่อยๆนะครับเราอาจจะยังไม่รู้อันนี้นะครับรู้เลยเห็นไหมครับเวลาเราจะขันอะไรเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะไม่ร่วงนะครับไม่ร่วงแต่เดิมก่อนที่เรายังไม่ได้ถูเป็นไงครับมันร่วงนะครับ นะแต่ถ้าเกิดเรามีแม่เหล็กนะครับเรามีแม่เหล็กอย่างนี้ไว้ปุ๊บแม่เหล็กลำโพงเรานี่แหละครับเราต้องการจะให้มันเป็น ไปเอาไขควงเป็นแม่เหล็กแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับทิ้งไว้อย่างนี้เลย นะพอทิ้งไว้เสร็จปุ๊บมันเป็นยังไงครับนานทิ้งไว้นานเราจะหยิบจับอยากไปใช้แล้วก็ทิ้งแล้วก็ดึงมานะฮะมันก็กลายเป็นแม่เหล็ก นะครับเนี่ยเท่านี้เองนะครับเคล็ดไม่ลับแต่บางคนนั้นอาจมองข้ามไปนะโอเคนะครับคงจะทำกันได้นะคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับติดตามรับชมกันต่อไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ